แม่ปลาบู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า และ อี พี ที่ ยี่สิบหก ที่ฉายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะ เอื้อยที่เสียใจมาก จึงหนีออกมาจากวัง แต่เอื้อยก็โชคร้าย กลับมาเจอกับแม่หมอและบุญโขน บุญโขนไปเรียกแม่หมอมา ทำให้แม่หมอได้มาเจอเอื้อย เอื้อยไม่รู้จักแม่หมอมาก่อน แต่แม่หมอรู้จักเอื้อยดี คราวนี้แกเสร็จแน่ แม่หมอเสกอาคมและสั่งให้เอื้อยหน้าแก่เหมือนแม่หมอ เชือกอาคมรัดร่างเอื้อย เอื้อยลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา ร่างกายของเอื้อยก็กลับเปลี่ยนแปลงไป ร่างกายของเอื้อยก็กลับทรุดโทรมแก่ชรา เหมือนแม่หมอไม่ผิดเพี้ยน ฝ่ายพมทัตเมื่อรู้ว่าเอื้อยหนีไป ก็รู้ว่าเอื้อยถูกรังแก จึงมาไล่เอาความกับนางกำนันว่าใครเป็นคนทำเรื่องใส่ถั่ว และใส่ชุดขาวไปร่วมงานพิธี นางกำนันได้บอกว่าคุณท้าวพิไลเป็นคนสั่งทำให้พมทัตไปหาคุณท้าวพิไลเพื่อจัดการจับตัวไปประหาร แต่มเหสีแสงจันทร์สั่งให้ปล่อยคุณท้าวพิไลและยอมรับความจริงว่าแม่เป็นคนสั่งเองทำให้พมทัตถึงกับอึ้งที่รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะเสด็จแม่เป็นคนสั่งการ พมทัตเสียใจมาก แต่ก็ไม่กล่าวโทษเสด็จแม่ แต่ก็บอกว่าเมื่อเอื้อยไม่อยู่ในวังแล้ว เขาก็จะไม่อยู่ด้วย พมทัตจึงขอเก็บข้าวของเพื่อออกไปจากวังเพื่อไปหาเอื้อย และยอมเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาดีกว่า ถ้าไม่มีเอื้อย เขาก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ มเหสีแสงจันทร์ร้องไห้คร่ำครวญหนัก มัลลิกาที่ได้ยินก็เสียใจมาก มเหสีแสงจันทร์พยายามจะรั้งพมทัตให้กลับมา แต่พมทัตก็ไม่ยอมกราบลาเสด็จแม่และจากไป มัลลิกาที่เดินร้องไห้มา เจอกับพมทัตที่ด้านหน้า พมทัตเห็นมัลลิกาที่ร้องไห้ ก็รู้ว่ามัลลิกาเสียใจ แต่พมทัตก็ไม่เคยคิดอะไรกับมัลลิกาเลย และบอกลามัลลิกา ให้ฝากดูแลเสด็จแม่ให้ด้วย หลังจากนั้นพมทัตก็ได้เดินจากไปอีก ยายแช่มและชมวิ่งไปบ้านของพาดิกะ เพื่อบอกอ้ายกับคณิถีว่ามีข่าวดีมาบอกว่าตอนนี้แม่หมอได้จับตัวเอื้อยไว้ได้แล้ว ที่บ้านของแม่หมอ เอื้อยที่ถูกจับตัวมา นั่งอยู่ต่อหน้าแม่หมอ หน้าของเอื้อยตอนนี้แก่ชรา บุญโขนมองหน้าแม่หมอและมองเอื้อย มองหน้ากันไปมา ก็เห็นว่าเอื้อยหน้าแก่เหมือนแม่หมอก็ล้อเลียน อ้ายกับคณิถีมาหาแม่หมอถามว่าไหนละเอื้อย มองไปก็ไม่เห็นมีใคร แม่หมอก็เลยชี้ว่าโน่นไง นางเอื้อยมานั่งอยู่โน่น คณิถีกับอ้ายจ้องหน้าเอื้อย แต่ก็จำไม่ได้ สั่งให้เงยหน้าขึ้น เมื่อเอื้อยเงยหน้าขึ้น คณิถีกับอ้ายถึงก็ตกใจ เพราะว่านี่เป็นเอื้อยจริงๆ เอื้อยกลายเป็นคนแก่ พูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ทำแบบนี้กับเอื้อยทำไม อ้ายเข้าไปดูหน้าเอื้อยใกล้ๆ ก็เยาะเย้ยว่า นี่มันวาสนาของฉัน แกแย่งของฉันไป ฉันจะเอาคืนมันก็ไม่แปลก อ้ายยิ้มดีใจที่เอื้อยจะได้หมดวาสนาเสียที คณิธีได้พาเอื้อยที่หน้าแก่กลับไปบ้านอีก เพื่อให้เอื้อยมารับใช้ ฝ่ายมเหสีแสงจันทร์เมื่อพรหมทัตทิ้งทุกอย่าง และจะขอไปใช้ชีวิตอย่างชาวบ้านเพื่ออยู่กับเอื้อย ทำให้มเหสีแสงจันทร์เสียใจมาก จึงร้องไห้กับท้าวพิชัยทัตว่าลูกไปแล้ว มเหสีแสงจันทร์รู้สึกผิดที่เป็นคนที่ทำให้เอื้อยต้องหนีไป ส่วนคณิษฐาเมื่อรู้ว่าเอื้อยหนีไปจากวังแล้ว คณิษฐาโกรธมากที่รู้ว่าคนในวังล้วนรังแกลูก คณิษฐาปกป้องลูกไม่ได้ ความโมโหของคณิษฐาทำให้เกิดอาเพศขึ้นในวัง พายุลมแรง ซึ่งท้าวพิชัยทัตและมเหสีแสงจันทร์รู้ดีว่าทำให้ต้นโพโกรธ จึงมาทำพิธีขอโทษต้นโพ ท้าวพิชัยทัตพร้อมด้วยอำมาตย์เพิ่มจัดเตรียมเครื่องไหว้มาขอโทษ ว่าเขาเสียใจ ซึ่งตอนนี้พรหมทัตลูกของเราก็หนีไปแล้ว ยิ่งทำให้คณิษฐาโกรธมาก ท้าวพิชัยทัตพยายามจะปักธูปลงไปในกระถาง แต่ปักเท่าไหร่ก็ปักไม่ได้ อำมาตย์เพิ่มรู้สึกแปลกๆ มีอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ ทันใดนั้นก็เกิดพายุลมแรง ไฟลุกไหม้ เครื่องเซ่นทั้งหมด คณิษฐาสั่งให้เกิดพายุพัดเข้าของจนพังทลาย สร้างความตื่นตกใจให้กับท้าวพิชัยทัตมาก ทำให้ท้าวพิชัยทัตหน้าเสีย ต้องกลับเข้ามาในวังด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก มเหสีแสงจันทร์ถามท้าวพิชัยทัตว่าเกิดอะไรขึ้น ท้าวพิชัยทัตจึงได้บอกว่า องค์เจ้าแม่ไม่ยอมรับคำขอโทษ ทัตก็หนีไป มเหสีแสงจันทร์รู้ว่าทางเดียวที่จะให้พรหมทัตกลับมา นั่นก็คือเอื้อย มเหสีแสงจันทร์อ้อนวอนขอร้องให้ท้าวพรหมทัตไปตามเอื้อยกลับมาให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นพรหมทัตก็ไม่ยอมกลับมาแน่ๆ มเหสีแสงจันทร์ร้องไห้อย่างน่าสงสาร ฝ่ายอึงนั้นก็มาบอกลามาริกาว่า เมื่อเอื้อยไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่ไปทำไม คำพูดของอึ่งทำให้มาริกาถึงกับน่าเศร้า มาริกาขอร้องอึ่งว่าไม่ไปไม่ได้หรอ สายตาของมาริกาที่อ้อนวอนและเต็มไปด้วยความเศร้า ทำให้อึ่งยอมที่จะอยู่ต่อ เพราะมาริกาขอร้อง หลังจากที่คณิถีพาเอื้อยกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมแม่หมอก็มาสั่งความคณิถีว่าเอื้อยจะหน้าแก่อย่างนี้ไปจนกว่าเมื่อถึงยามสามเอื้อยก็จะกลับมาสวยดังเดิมจะรีบทำอะไรก็ให้รีบทำทำซะ เมื่อพรหมทัตออกจากวังมาแล้วก็มาหาเอื้อยที่บ้านพร้อมด้วยหมื่นพิษณุและหมื่นสนธยาคณิถีออกมาต้อนรับบอกให้พรหมทัตเสด็จรอที่นี่ก่อนจะตามเอื้อยมาให้คณิถีร้อนใจเพราะเตรียมตัวไม่ทันไม่คิดว่าพระโอรสพรหมทัตจะมาตามเอื้อยเร็วแบบนี้คณิถีจำที่แม่หมอสั่งได้ว่าถ้ายามสามเมื่อไหร่เอื้อยก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมคณิถีจึงต้องทำพิธีที่ทำให้อ้ายเข้าวังให้ได้ก่อนที่เอื้อยจะกลับมาสวยคณิถีถามหมื่นสนธยาหมื่นพิษณุว่านี่ยามอะไรแล้วว่าตอนนี้กี่ยามนี่ก็ร่วมผ่านสองยามมาแล้วคณิถีร้องถึงตกใจร้องกรีดจนหมื่นสนธยาหมื่นพิษณุตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นคณิถีรีบวิ่งไปหาอ้ายทันทีให้อ้ายรีบเปลี่ยนชุดเป็นชุดของเอื้อยเร็วๆเราต้องรีบไปแล้วฝ่ายพรหมทัตก็ใจร้อนอยากจะเจอเอื้อยเร็วๆจึงเดินมาหาเอื้อยที่เรือนหลังบ้านที่ครัวของเอื้อยที่เอื้อยเคยอยู่ที่นั่นพรหมทัตร้องเรียกหาเอื้อยเอื้อยได้ยินเสียงพรหมทัตถึงก็ตกใจไม่กล้าสู้หน้าพยายามจะหลบแต่พรหมทัตก็จ้องมองมาร้องเรียกเอื้อยเอื้อยอับอายไม่อยากจะให้พรหมทัตรู้ว่าเอื้อยได้เปลี่ยนไปแล้วเอื้อยจึงปฏิเสธว่าไม่ใช่เอื้อยอ้ายกับคณิษฐาเดินเข้ามาแสดงตัวว่าเอื้อยอยู่ที่นี่พรหมทัตไม่รู้ว่าเอื้อยมีแฝดที่หน้าตาเหมือนกันทำให้เข้าใจผิดคิดว่าอ้ายก็คือเอื้อยพรหมทัตเมื่อได้เจอกับอ้ายก็ได้ขอโทษและบอกว่าจะพาเอื้อยกลับ อ้ายกับคณิถียิ้มดีใจพยายามจะให้พรหมทัตพากลับวังทันทีเพราะกลัวว่าหากเลยยามสามเมื่อไหร่เอื้อยกลับมาสวยแผนทุกอย่างก็จะพังทำให้พรหมทัตพาอ้ายเข้าวังพร้อมกับคณิถีซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอ้ายกับคณิถีว่าวาสนามาถึงแล้ว เมื่อพรหมทัตพาอ้ายคณิถีสองแม่ลูกเข้าวังทั้งสองต่างก็ตื่นเต้นดีใจที่เห็นวังอันใหญ่โตมีแต่ของสวยงามละลานตาพรหมทัตพาอ้ายกับคณิถีมาไหว้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่เมื่อท้าวพิชัยทัตและมเหสีแสงจันทร์ได้เห็นหน้าอ้ายก็ดีใจมากเพราะคิดว่าเป็นเอื้อยยิ้มต้อนรับในการกลับมาอึ่งที่ถวายการรับใช้อยู่หันหน้ามองดูก็เห็นรู้สึกแปลกๆว่าเอื้อยเอื้อยปกติแล้วจะไม่อยู่ใกล้ชิดกับคณิถีแบบนี้แน่ๆอึ่งเริ่มสงสัยทำให้คณิถีรีบเตือนอ้ายว่าให้ระวังอึ่งไว้เดี๋ยวอึ่งจะสงสัยทำตัวให้เนียนๆนะทำให้อ้ายรีบเปลี่ยนสีหน้าเป็นเอื้อยที่อ่อนโยนทันที ฝ่ายมเหสีแสงจันทร์เมื่อเห็นว่าเอื้อยพาแม่มาอยู่ด้วยก็ไม่พอใจคิดในใจว่าพวกชาวบ้านมาคนเดียวก็เกินพอแล้ว มเหสีแสงจันทร์หมั่นไส้ คุณท้าวเทพทองได้พาอ้ายที่ยังสวมชุดชาวบ้านอยู่ไปเปลี่ยนชุดที่ตำหนักทำให้อ้ายได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดชายาของพรหมทัต พรหมทัตดีใจมากที่เห็นเอื้อยยอมที่จะให้อภัยและกลับมาเหมือนเดิม อ้ายเมื่อเข้าวัง ก็แสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพรหมทัตจนออกนอกหน้า สีหน้าเต็มไปด้วยความสุข มัลลิกาพยายามกลับมาทำดีกับเอื้อย โดยไม่รู้ว่านี่ไม่ใช่เอื้อย มัลลิกาชวนอ้ายร้อยมาลัย อ้ายที่ร้อยมาลัยไม่เป็น ก็พยายามจะร้อยมาลัยให้สวย แต่ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ ทำให้นิสัยของอ้ายที่อารมณ์ร้อนโวยวายแตกออกมา อ้ายขว้างปาพานดอกมะลิจนกระจัดกระจาย เมื่อเห็นมัลลิการ้อยพวงมาลัยได้สวยกว่า คุณท้าวเทพทองสงสัยว่าแปลกใจ เพราะโดยปกติแล้วเอื้อยสามารถร้อยมาลัยได้สวยงดงามมากกว่ามัลลิกาเสียด้วยซ้ำ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ติดตามกันได้แม่ปลาบู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า และ อี พี ที่ ยี่สิบหก ที่ฉายในวันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ